สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เรามาเรียนรู้กันต่อนะครับ ในพระราชบัญญัติเทศบาล พุทธศักราช 2496 แก้ไขเพิ่มเติมจนถึงฉบับปัจจุบันนะครับ ในคลิปนี้เรามาทบทวนกันในเรื่องของสมัยประชุมสามัญของเทศบาลนะครับ ว่าเขากำหนดเอาไว้ สมัยละไม่เกินกี่วันนะครับ ซึ่งเขาบัญญัติเอาไว้ในมาตรา 24 นะครับว่าในปีหนึ่งนะครับ ในปีหนึ่งเนี่ยตามปีปฏิทินนะครับ ให้มีสมัยประชุมสมัยสามัญเนี่ย4สมัย นะครับ ให้มีสมัยประชุมสามัญ4สมัย สมัยประชุมสามัญครั้งแรก และวันประชุมสมัยสามัญประจำปีเนี่ยให้เทศบาลกำหนดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในปีหนึ่งให้มีการประชุมสมัยสามัญ4สมัยนะครับ ทีนี้สมัยประชุมสมัยสามัญในวรรคที่4นะครับ สมัยประชุมสามัญสมัย11เนี่ย ให้มีกำหนดไม่เกิน30วันนะครับ แต่ว่าจะขยายเวลาออกไปอีกก็ได้นะครับ แต่ว่าจะต้องได้รับอนุญาตจากผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นกฎหมายกำหนดเอาไว้ว่าการประชุมสมัยสามัญ11ไม่เกิน30วันนะครับ แต่ว่าจะกำหนดน้อยกว่า30วันก็ได้นะครับ ถ้าจะขยายเวลาจะต้องขออนุญาตต่อผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ